สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรมิ่งขวัญชาแนลทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ พลังแห่งความสุขความสำเร็จ ทั้งในทางโลกและทางธรรมค่ะ ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ส่วนมากจะเป็นผู้ที่มีต้นร้ายปลายดี มักจะมีกรรมเก่าติดตัวมา คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ คือผู้ที่มีเส้นกากบาทหรือสัญลักษณ์กากบาทที่เกิดขึ้นระหว่างเส้นสมองและเส้นใจ มีความพิเศษแตกต่างจากคนทั่วไป บางคนอาจจะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ บางคนจะมีฝันแม่น บางคนมีสัมผัสที่6สามารถที่จะสัมผัสกับสิ่งลี้ลับได้ บางคนก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยมาคุ้มครองในยามที่คุณนั้นเกิดเพศภัยอันตรายถึงขั้นสุดๆ บางคนมีเซนส์ระลึกถึงเรื่องราวในอดีตชาติได้ บางคนมีเซนส์เรื่องของจิตวิญญาณ แต่ละคนก็จะมีประสบการณ์สัมผัสที่6ที่แตกต่างกันออกไป เป็นความพิเศษที่สวรรค์ให้มา เชื่อกันว่าผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คือผู้ที่รับบัญชาจากสวรรค์ให้ลงมา เพื่อที่จะขัดเกลากายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ และมาสั่งสมบุญบารมีในโลกมนุษย์ รวมทั้งมาทนุบำรุงพระพุทธศาสนา หากคุณมีกากบาทกลางฝ่ามือ คุณลองย้อนมองในอดีตว่าคุณเคยมีเรื่องราวเหล่านี้หรือไม่ และที่สำคัญผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ หากเจอเรื่องราวใดที่โน้มนำให้คุณนั้นได้ไปทำกรรมชั่ว หากคุณเผลอไผลทำกรรมชั่ว กรรมนั้นก็จะตอบสนองคุณอย่างรุนแรงมากถึง2เท่า จึงเป็นเรื่องที่เราควรที่จะระมัดระวัง หากทำดีคุณก็จะได้ดี ดังนั้นควรที่จะน้อมนำจิตให้เข้าสู่การทำทานถือศีล สวดมนต์ภาวนา และทั้งหมดนี้ก็คือการที่เราควรที่จะน้อมนำให้จิตเรานั้นระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครู เป็นต้นบุญต้นธาตุต้นธรรม เป็นบ่อเกิดแห่งบุญศักดิ์สิทธิ์ในพุทธวงศ์ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่มีบุญมากที่สุด มีพลังมากที่สุด มีปัญญามากที่สุด บริสุทธิ์ที่สุด มีกรุณาธิคุณมากที่สุด พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ต้องสร้างบุญบารมีมหาศาลประมาณมิได้ การระลึกถึงคุณของท่านเพียงเสี้ยวหนึ่งของจิตจะเป็นบุญสว่างประมาณมิได้ ยิ่งระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ทั้งอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ อนาคต ไม่มีประมาณยิ่งกว่าเม็ดทรายในพระมหากรุณาในพระมหาสมุทร ยิ่งจะทำให้เกิดพลังบุญศักดิ์สิทธิ์เป็นเท่าทวีคูณ จึงควรระลึกถึงเจริญให้มาก ทำการสิ่งใดก็ควรระลึกถึงอาราธนาคุณให้ท่านเป็นมหามงคลแก่ชีวิต ดังนั้นเมื่อมีคำถามที่มาถามแอดว่า แอดสวดมนต์บทใด แอดจึงได้ตอบว่า แอดสวดมนต์บทอิติปิโสค่ะ เพราะอะไร เพราะบทสวดอิติปิโสนั้น เป็นการที่เราได้รำลึกถึง ได้สรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า และพระสังฆเจ้านั่นเอง บทสวดนี้ครูบาอาจารย์ทุกท่านแนะนำมาว่าก่อนที่จะสวดพระคาถาบทใดๆก็ตาม อันดับแรกพระคาถาที่เราจะต้องสวดนั่นคือบทอิติปิโส เพราะบทอิติปิโสเป็นการสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้า และจะช่วยทำให้จิตของเรานั้นน้อมนำสู่ความรำลึกนึกถึงพระคุณของท่าน การสวดบทอิติปิโสจะช่วยให้เรามีความปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันอันตรายทุกสิ่งทุกประการ และช่วยให้ชีวิตของเรานั้นราบรื่น มีแต่สิ่งที่ดีงาม มีแต่สิ่งที่เป็นสิริมงคลเข้ามาในชีวิต การสวดมนต์เป็นสิ่งที่จำเป็น เป็นสิ่งที่ดีงามของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ดังนั้น จึงอยากจะเชิญชวนทุกท่านให้น้อมนำจิตมาสวดมนต์ให้ได้ในทุกๆวัน พยายามทำให้เป็นประจำ แล้วชีวิตท่านจะมีความดีงามเกิดขึ้น การสวดมนต์กิจวัตรประจำวันของพุทธศาสนิกชนอย่างหนึ่งที่นิยมปฏิบัติกันมาแต่โบราณ คือการสวดมนต์ ทั้งนี้ด้วยเชื่อกันว่าสามารถนำพาความเป็นสิริมงคลมาสู่ชีวิต พิชิตเคราะห์กรรมได้ การสวดมนต์เป็นการบูชาพระรัตนตรัยอย่างหนึ่ง ซึ่งแสดงออกโดยการเปล่งวาจากล่าวสรรเสริญคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ การเปล่งวาจาสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย น้อมเอาคุณงามความดีของท่านเข้าสู่ใจนั้น ยังเป็นการปูพื้นฐานจิตให้พร้อม เพื่อสั่งสมบุญบารมี สร้างความดีที่จะก่อประโยชน์สุขแก่ทั้งตนและสังคม รวมทั้งเป็นการแผ่บุญบารมีไปถึงคนรอบข้างด้วย
ที่มาเนี่ยจะว่าไม่อะไรก็ตาม ให้สวดมนต์โดยเฉพาะอิติปิโสพุทธคุณอิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาเนี่ยสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกเนี่ยแล้วก็สุปฏิปันโนสาวกสังโฆเอานโยปาวนโยทักขินโย ให้โยมสวดวันละ19จบ โยมสวดวันละ19จบเสร็จแล้ว ทั้งพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเสร็จแล้วก็สวด อะไรที่โยมจะสวดไป ธรรมจักรก็ได้ ยิ่งดีเสร็จแล้วก็ กรวดน้ำ ทุกวัน นะถ้าบ้านถ้าสวดให้บ้าน ก็ให้บ้านเนี่ย ตอนค่ำนะไปจุดธูปที่ประตูบ้านที่เข้าหน้าบ้าน เทียนได้2 เล่ม จะไปกรวดน้ำตรงประตูนะแผ่บุญไปเผื่อผีเผื่อเปรตที่เขามาขอส่วนบุญเรา เขาก็จะได้รับส่วนบุญแม่ธรณีฝากแม่ธรณีว่า แม่พระแม่ธรณี ผู้จำบุญจำบาปผู้จำน้ำหยาดหมายทานขอนำกุศลสาร ที่ข้าพเจ้าได้ทำในแผ่ไปหาพ่อแม่ญาติพี่น้อง ผีเปรตอสุรกายสัมภเวสีเจ้ากรรมนายเวรว่าไป เสร็จแล้วก็กวดลงไป หลังจากที่โยมสวดนั่งกรรมฐานภาวนาเสร็จแล้วโยมก็ไปทำ สวดพุทธมนต์เนี่ย ปริตะนี่แปลว่าป้องกัน มันจะป้องกันพยันอันตราย ไม่ให้มีภัยอะไรเข้ามาแผ่วพาน
เมื่อสวดบทอิติปิโสจบแล้ว เราจะสวดพระคาถาบทใดต่อก็ได้ ตามแต่ที่ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มีความปรารถนา หากปรารถนาในเรื่องการฝัน อยากเห็นนิมิต ก็ให้สวดบทพระคาถาของหลวงปู่หมุนในการที่จะขอนิมิต หรือจะสวดบทคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ สวดบทคาถาพลิกชีวิตของหลวงปู่มหาศิลา ใดๆก็ได้ตามที่ใจเรานั้นมีความปรารถนาในขณะนั้น หรือเรากำลังมีเรื่องราวที่ต้องการที่จะให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในขณะนั้น นี่ก็เป็นเคล็ดลับนะคะ การที่ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือท่านใดที่กำลังคิดจะเริ่มน้อมนำจิตเข้าสู่การสวดมนต์ภาวนานะคะ จะได้เป็นแนวทางให้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ตื่นรู้แล้วกำลังจะน้อมนำตัวเองเข้าสู่แนวทางที่ดีที่ถูกต้อง ความเป็นสิริมงคลการสร้างบุญบารมี และการชำระกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ จะช่วยให้ชีวิตของเรานั้นดีขึ้นด้วยทานศีลและภาวนาค่ะ การสวดมนต์จะช่วยให้จิตของเรานั้นมีความสงบ และสามารถที่จะเข้าสู่การสมาธิภาวนาได้ดียิ่งขึ้น สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังจนจบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ